อาชีพแดงพันหนึ่งนะครับท่านสำเร็จไพรบึงนะครับ นี่จากตำบลไพรพัฒนาครับ เราฟังข่าวดีครับครบรอบร้อยวัน
อย่าคิดอย่าคิดเลขไหนเอามาเลย คิดเลขไหนเอามาเลย
ดูครับ ประเภท หนักแรงครับ อดีตดาวดัง ช่องเจ็ดครับสิงห์ทอง สอยิ่งเจริญการช่างนะครับ วันนี้มาประเดิมสีเสื้อใหม่ครับฝั่งลำบอเทคโนโลยีสวงนะครับ น้ำเงินนี่แลมโบ้ครับ ยี่ห้อหัวกะโหลกไข่ครับ ทีมงานอาจารย์โมครับ ทีมงาน เกียรติชัชนันท์ครับ โอ้โหเล่นเป้าใหญ่นะครับสิงห์ฝั่งลำ พวกนี้ก็อย่าลืมนะครับโรงเรียนบ้านนนแย้ยำป้องนะครับ เพชรสมานสอสมานกาเมนนี่อัดฉีดให้น้องชายครับ ห้าพันแล้วนะครับ สิบเอกวอเทคโนโลยีสวงนะครับซึ่งจะ เจอกับทางด้านของพันเอกพญาหนอนยิงนะครับ มี เพชรมงคลสิทธิ์หม้อน้ำนะครับเจอเพชรดำ เพชรประกายจันทร์หรือว่าเพชรดำสิทธิ์บอยสยาม โอ้เอกลักษณ์อัดฉีดฟังลำอีกห้าพันครับ แชมป์เสือตัวที่สิบแปดครับ นักมวยที่ชกเสร็จส่งนวมด้วยนะครับ
บอกบอกมันนะยายมันสอนมึงเด้อ ยายมันสอนมึง
โอ้ ภูสิงห์ครับ ท่านนายกในจัดนี่มีแต่พี่มีแต่น้องครับ นี่รวมสนับสนุนครับ มีแต่พี่มีแต่น้องมีแต่พักมีแต่เพื่อนมีแต่พวกครับ วันนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณของส่วนกลางเลยครับ นี่เป็นเงิน จากพี่น้องนะครับในเขตตะเคียนราม แล้วก็ในเขตอำเภอภูสิงห์ครับ ร่วมกันสนับสนุน ทำให้เกิดรายการมวยนัดนี้ขึ้นมานะครับ ยกสองนะครับ ยี่สิบห้าธันวาก็ไปเจอกันที่ โรงเรียนบ้านโนนสายหนองว่านะครับ อำเภอวังหินครับบ้านของพี่แว่นวังหินนะครับวันที่ยี่สิบห้าธันวา เพชรสมหวังเสือเก่งเมืองกันครับจะเจอกับ โอ้ซุปเปอร์แบงค์กับยอดขุนพลวินอุบลนะครับยี่สิบห้าธันวาที่ นนสายหนองว่าครับแหมช่วงหลังๆนี่ โปรโมเตอร์วิญญัตนี่นักชกในสังกัดนี่เดินสายภูทรนะครับก่อนจะ ข้ามปีครับ ดูครับยกสองครับ โอ้ยแลมโบ้แลมโบ้สองเม็ดนะครับ ไม่ เอาแล้วเอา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  มาหลายชุดครับ แล้วก็สิบหกธันวานี่อย่าลืมนะครับ ที่ยางชุมน้อยนะครับ หยกดำอวัฒนาจะเจอกับพยัคฆ์ สิงห์ของ เพชรแสงทองนะครับโอ้มวยดีๆทั้งนั้นนะครับเปรียบมวยวันที่ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ยกสองครับ โอ้ย เอาแล้วครับใครบอกว่ามวยใหญ่ชกไม่สนุกครับ ในยกในนี่ลุ้นนะครับ ลุ้นนะครับ ถ้าครบเจ็ดนี่ก็เงินถวายวัดครับค่าตัว ชอบแบบไหนครับทีมงานบอเทคโนครับ เอาแล้วครับ โอ้ แม่ลองของครับสิงห์ทองครับ โอ้ลองของไปหลายดุ้นเลยครับ หมด ยกสองครับ
นักมวยที่ชกไปแล้วนะครับส่งนวมด้วยนะครับ ส่งนวม
เห็นเลยเห็นเลย
เออวันนี้คุณพี่นันชินวงศ์ทำไม ซึมๆแต่เนาะวันนี้เนาะ แปลกๆ <laughs> แต่ว่าโดนยาเมื่อคืน รำวงย้อนยุค ต้องขอขอบคุณท่านไพศาลจันเทศ ลุ้นเชียร์ อ่า <laughs>
มาดูยกสามนะครับ ขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ในเขตตำบลตะเคียนอารามนะครับหลายหมู่เลยทีเดียวนะครับฝ่ายปฏิคม ยกสามครับ มามาตามกันต่อครับมีเพจ ภูสิงห์บ้านเฮานะครับไลฟ์สดนะครับที่เวทีมวยชั่วคราววัดบ้านลำเบาะครับตะเคียนรามภูสิงห์นี่ครับ ยี่สิบสามพฤศจิกาครับมาคู่เอกครับ แดงนี่ฝั่งลำ วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับหรือว่าสิงห์ทองครับ นี่จากอำเภอสตึกครับ โอ้โหเอาเริ่มมาแล้วครับ สตึกเริ่มมาแล้วครับโอ้
เอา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  โอ้ นี่ เข้าหลุดเข้ารวมเป็นเรื่องเลย เรมโบ้
อ่าศอกนี้คล้ายๆเพชรจักรจันทร์
ครับ
สับ สับไอ้เจ้าแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับโอ้โห อ้าวท่านนายกครับ นายกครับเชิญขึ้นไปอัดฉีดครับ อ้าว ไฟหน้าเจอใครครับ ไฟหน้าจะให้เจอใครครับท่านนายกสำเร็จครับ เออได้ทุกอย่างเนาะ